เดือดแน่ครับ และก็ด้วยสไตล์ของเพชรหนึ่งครับแก๊งนี่แกจะเดินเลยครับ
ครับ ถ้าเกิดชื่อชั้นมวยก็อยู่ที่น้ำเงินแล้วครับสุดหล่อครับดังมาก่อนครับโอ้แต่ช่วงหลังๆนี่เพชรหนึ่งสดจริงๆครับ ประเภทพันบูพันเดือดครับ แฟนมวย น่าจะได้ชมนะครับผ่านทางหน้าจอทีวีครับ เพราะว่าสไตล์ของเขานี่แฟนมวยชื่นชอบมากๆครับนักชกจากฝรั่งเศสคนนี้
ของดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นความโชคดีของพวกเราทุกคนครับทั้งผ่านทางหน้าจอผ่านทางเพจ Facebook ของไทยเบฟไทยทาเลนต์ผ่านทางแอปพลิเคชันไทยทีวีและก็ True for You หมายเลข 24 ครับ
ไม่รู้ใครจะถอยนะครับเพราะว่าสุดหล่อเองก็เป็นมวยที่ถอยไม่เป็นเหมือนกันครับ ในขณะที่เพชรหนึ่งครับ ถอยไม่เป็นเช่นเดียวกันชิงเดินก่อนครับตัดลำตัวแล้วสับล่างครับ
1 2 3แล้วก็เตะขานะครับเอาแทงเข่าขวามาครับสุดหล่อโดนขาครับสุดหล่อครับโดนขาอีกแล้วครับสุดหล่อ
โอ้โหแต่อย่างนี้ไม่เกรงใจพี่เลยครับพี่ดังมาก่อนนะพี่ดังมาก่อนนะโอ้ไม่เกรงใจเลยครับลุยก่อนครับเพชรหนึ่งศอกอีกทีหนึ่งครับ
โอ้โดนทั้งเตะขาโดนทั้งศอกครับเพชรหนึ่งครับไม่ขอก็จัดให้ครับ สุดหล่อครับยังนิ่งอยู่ครับ ยังนิ่งอยู่ครับพยายามจะเตะขาคืนเหมือนกันครับสุดหล่อโดนแข้งซ้ายของเพชรหนึ่งเตะขวาคืนไปครับสุดหล่อโดนขาอีกแล้ว
ยังใจเย็นครับสุดหล่อยังใจเย็นครับรับก่อนเจ็บก่อนนะครับ นี่ฮะเพชรหนึ่งนี่ไม่ว่าจะยกหนึ่งหรือยกห้าชกเหมือนกันทุกยก
เรี่ยวแรงพละกำลังดีๆเหลือเกินครับ เอาละครับย้ำนะครับว่านี่ โดยการทำงานของการกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะครับคะแนนมีทุกยกนะครับเอาหวดขาไปครับเพชรหนึ่งครับเพชรหนึ่งเตะขาครับเอาเตะไม่โดน
อย่าทำท่าจักรจี้ครับสุดหล่อครับต้องยกบังครับ มายืนให้เตะแบบนี้นี่ไม่เป็นผลดีครับ
ต่อยขวาลำตัวครับฮุกซ้ายบนนะครับสับศอกไม่ถึงครับสุดหล่อก็เตะขาคืนบ้าง เตะพับในครับสุดหล่อครับ
จริงๆแล้วสุดหล่อก็เขาก็ทรงนี้ทุกไฟนะคือเป็นประเภทเครื่องร้อนช้าครับต้องเจ็บก่อนแหละครับถึงจะเอาคืน
ต้องเจ็บก่อนนี่คือเจ็บขนาดไหนครับเอาเตะขามาอีกทีนึงครับเพชรหนึ่งครับทีบครับ สุดหล่อหรือว่าบักกี้หล่อครับ ก็ยังนิ่งอยู่ครับ พยายามเดิน เข้าไปครับ พยายามจะหวดขาเหมือนกันครับสุดหล่อครับเอาเตะขาครับเพชรหนึ่งก็ยกเข่าบ้างครับโดนขาคืน หมัดขวาซ้ายขวาแล้วก็เตะขาครับเพชรหนึ่ง
โอ้โหดูครับคือเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบครับทางด้านเพชรหนึ่งครับ เน้นที่ขาครับทั้งขาซ้ายขาขวาของสุดหล่อ เตะมาเตะคืนครับสับศอกอีกทีหนึ่งครับโอ้โหดูครับดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆ
และมีอาวุธทุกอย่างด้วยสิครับเด็กฝรั่งเศสคนนี้ครับ นี่ครับพัฒนาการของนักมวยไทยชาวต่างชาติทุกวันนี้นี่ไปไกลเหลือเกินครับ หลากหลายครบเครื่องครับไม่แพ้ต้นตำรับครับหมดยกที่หนึ่งครับ หมายเลข2ครับขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนครับน้องแอนครับ นามสมมุติ
โอ้ก็นึกว่ารู้จริง <laughs> นี่ครับโอ้ที่มุมแดงคุณพ่อของเจ้าเพชรหนึ่งนี่ขึ้นมาสอนเองเลยนะครับ
นักขับมอเตอร์ไซค์ระดับโลกทั้งนั้นเลยนะครับ ถึงได้เรียนไปนะครับว่าน้องๆทั้ง18ชีวิต9คู่วันนี้เป็นตัวแทนของนักมวยไทยทั้งหมด มาสร้างความประทับใจบนเวทีครับ
ลุยเหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกครับ ยกหนึ่งถึงยกห้าเนี่ยเพชรหนึ่งเขาชกเหมือนกันทุกยกครับ ในขณะที่สุดหล่อเองก็ยังดูไม่เร่งอะไรมากมายนะครับไปเรื่อยๆครับ
ก็ทดสอบน้ำหนักอาวุธของเพชรหนึ่งด้วยละมั้งครับ บางคนนิ่งๆสุดท้ายก็นิ่งสนิทเลยนะครับไม่ได้หือไม่ได้อือเลยนะครับหลับซะก่อนครับเพราะฉะนั้นต้องมีโต้มีเถียงครับสุดหล่อ
ทีมงานบอกว่าการ์ดอย่าตกนะเพราะว่าการตกจะเจอศอกแบบนี้ครับโอ้แกฟันได้ทุกท่าอยู่แล้วครับทางด้านเพชรหนึ่ง ถือว่าพานเป็นพรานศอก ยุคใหม่ครับ สมัยก่อนก็มีพรานศอกร้อยเอ็ดยอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมิครับก็ฟันได้ทุกท่าแบบนี้ฮะ
บ้านอยู่ใกล้ๆนี่นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ยอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมิครับ นี่เป็นพรานศอกต่างชาติครับ ตัดสายลำตัวนี่ครับฝรั่งหัวใจไทยครับเขาบอกว่าอย่างนั้น รักมวยไทยรักเมืองไทยครับทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝรั่งเศสนะครับเพื่อเดินทางมาเมืองไทยครับ คือคุณพ่อนี่ตามใจลูกชายเลยนะครับเพราะว่าลูกชายหลงไหลคลั่งไคล้มวยไทยมากแล้วก็อยากจะยึดมวยไทยเป็นอาชีพ
แม่แล้วสุดหล่อนี่แกแตกทุกไฟซะด้วยสิ ไม่แตกนี่ตัวปลอมนะ ไม่รู้ไฟนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวรู้เรื่องเตะมาเตะคืนครับเอาละครับหมัด 1-2 ของเพชรหนึ่งครับเตะพับในครับเพชรหนึ่งสุดหล่อเริ่มเดินแล้วนะครับอยากจะชวนทะเลาะในแน่นอนครับสุดหล่อ
ก็บอกว่าไงต้องเจ็บก่อนครับต้องเจ็บก่อนถึงจะเดินครับนี่ฮะ เตะสูงไปหน่อยครับเสียหลักล้มลงไปเองครับแม่เพชรหนึ่งเริ่มเดินแล้วครับสุดหล่อครับ ถ้าไม่
พยายามจะตัดสายลำตัวครับเพชรหนึ่ง เตะขาครับ ฮุกซ้ายก็ยังเดินช้าอยู่ครับ
ดูครับทางด้าน เพชรหนึ่งนี่เน้นที่ขาครับแล้วก็หาจังหวะฟันศอกแล้วครับเข่าของสุดหล่อเริ่มมาครับเริ่มกระทุ้งแหลมๆครับ เป็นมวยที่แทงเข่าได้เจ็บแทงลึกแทงชัดอยู่แล้วนะครับทางด้านสุดหล่อครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ค่อยๆเปลี่ยนเข้าไป แล้วครับจิ้มหนับจิ้มหมัดนำมาก่อนครับ
ใกล้นิดชิดหน่อยเลยครับสุดหล่อครับ เตะนำไปก่อนครับแม่ศอกขวาเวียงมาจากปารีสเลยนะครับไม่โดน สุดหล่อเดินต่อ สุดหล่อขยับเข้าไปครับเอาคอมาเอาคอมาซะดีๆเอาคอมาเอาศอกไปก่อน
ก็หาจังหวะฟันอยู่เรื่อยๆครับหมัดทางด้านศอกของสุดหล่อครับเจอแข้งทอง ศอกของเพชรหนึ่งครับแข้งของสุดหล่อ นี่ครับเน้นที่ขาครับแล้วก็ขึ้นบน ช่วงปลายยกที่2ครับ เกมก็ค่อยๆทวีความมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอาศอกมาอีกแล้วครับโอ้โหเผลอไม่ได้จริงๆ
สับเร็วมากนะครับเอาหมัดขวาครับเตะขาเหมือนเดิมครับ หมดยกสองครับปรบมือด่วนเลยครับ
นามสมมติก็มา นึกว่าจะรู้ชื่อจริง ยกที่3ครับ เชื่อว่ายกนี้สุดหล่อบูแหลกครับ โอ้โหอาจารย์แชมป์สจารุวรรณนี่แกติว
ต่อเดือดกันต่อครับ ยกที่สามครับ เนี่ยครับเดือดตั้งแต่ยกแรกจนถึงตอนนี้ครับ นักชกทางบูทั้งคู่ครับเอาแทงเข่าขวาสับศอกซ้ายครับเพชรหนึ่งครับสุดหล่อพยายามเดินเร็วขึ้นครับเตะขวานำไปก่อนโดนแข้งซ้ายหน้าของเพชรหนึ่ง
ครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะถอยนะครับเพชรหนึ่งครับ ก็บวกสู้ทุกดอกครับ มาดูว่าวงในของสุดหล่อวันนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับยังไม่ได้ตีเข่าเลยครับ มาแล้วครับก็ต้องระวังศอกของเพชรหนึ่งด้วยเหมือนกันครับไม่ใช่ทะเลอะทะล่าเข้าไปนี่หงายท้องได้ครับ นั่นแหละครับมาเรื่อยๆครับศอกแล้วครับจับได้ตีได้ไหม มาลองกำลังแขนกันหน่อยครับผลักออกครับไม่ให้จับ
ออกซ้ายหน้าครับแข้งขวาของเพชรหนึ่งครับเอาละครับเริ่มลำเลียงแล้วนะครับเพชรหนึ่งต่อไปครับสุดหล่อครับเตะซ้ายครับโดนหมัดขวาสับศอกขวาคืนไปครับ ฝรั่งเศสก็มีศอกคนไทยก็มีศอกต่อยมีหมัดครับ1-2ครับแม่งัดศอกซ้ายศอกซ้ายไปทีนึงพยายามบวกศอกขวาครับสุดหล่อศอกซ้ายศอกขวาครับศอกซ้ายงัดเข้าไปโอ้โหเนี่ยครับแหกหรือยังแหกหรือยังโดนศอกซ้ายปักศอกขวาไปทีนึงศอกซ้ายศอกซ้ายศอกขวาเอามาคัดขวาแล้วก็หล่นลงไปเลยครับสุดหล่อครับ โอ้ ยกที่สามแล้วโอ้ยุติเลยครับ โอ้โหเดือดจริงๆครับแล้วก็ดุดันมากๆครับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยครับในวัย18 ปีครับ จากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ โอ้โหเนี่ยครับกลวยฉวางบอกว่าให้ครับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยครับจากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในวัย18 ปีครับเอาชนะน็อกเอาท์ทางด้านของสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนได้ในยก3ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับเดี๋ยวกลับมาดูคู่ต่อไป